เช้าๆเราจะตื่นขึ้นมาหุงข้าวก่อน แล้วก็กลับเข้าไปอาบน้ำก่อนที่จะมาทำกับข้าว ตอนเช้า อันนี้ ที่บ้านเรา ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะเราก็ไม่ได้ออกไปทำกับข้าวนอกบ้าน ถ้าเกิดทำกับข้าวนอกบ้านก็จะเป็นเตาแก๊สถังแก๊สเนาะใช้เป็นถัง แต่ว่าถ้าเกิดทำในบ้านเนี่ย เราจะใช้กระทะ ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ของในบ้านก็จะเป็นกระจุกกระจิก มีแต่ของเล็กๆกระจุกกระจิกนะคะ แต่ว่าสามารถทำกับข้าวได้ทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้กระทะใบนี้ก็จะมีซึ้งด้วย แต่เราก็ไม่ได้ออกมาให้ดู ครกก็จะเป็นครก เล็กๆ น่ารักน่ารัก ตอนนี้เช้านี้เราก็จะทำผัดกะเพรา แล้วก็ ไข่ ดาว กระทะใบนี้ใบเดียวนะคะ เราก็จะทำเห็นไหมคะ อันเนี้ยเราก็จะทำละ กระทะใบนี้มันเป็นเทฟลอนอะมันไม่ต้อง ใช้น้ำมันเยอะมากมาย แต่ว่าเวลาเราคนเนี่ยเราก็ ห้ามเลยเขาห้ามก็คือ ไม่ให้เอาแบบว่าที่คนที่มันเป็นเหล็กเนาะที่คนน่ะทับพงทัพพี ให้ใช้แบบว่าที่มันเป็นยาง แล้วก็อ่อนๆเท่านั้น ถ้าเกิดใช้เป็นเหล็กอะมันจะเขาเรียกว่ามันจะขูดเอาเทฟลอนอะเราออกมา แล้วมันจะทำให้เวลาทำกับข้าวอะกับข้าวก็จะติดด้านใน ในขณะที่แววกำลัง ทอดไข่เนาะแล้วก็ เตรียมเครื่องผัดกะเพราไว้รอ อันนี้ก็จะหั่นพริกหยวก คือเราไม่ได้ทำเยอะนะทำแค่กินแกตอนเช้า2คนเท่านั้น อันนี้ก็หั่นพริก 2 เม็ดพอ อันนี้ก็กลับด้าน อันนี้เราก็จะ ทำต่อไปเลยนะ ทำกับข้าวผัดกะเพราต่อไปเลย หม้อ ตัวนี้นะคะ เราถ้ามันเปื้อนเราก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้นะ ยังไม่ต้องล้าง เพราะว่าเราจะทำกับข้าวอย่างอื่นต่อไปอีก หลังจากที่เราผัดเสร็จแล้วเราก็จะเอา พริกเอาอะไรใส่ทีหลัง เพราะว่าถ้าเกิดใส่ก่อนมันก็จะทำให้ฉุน ในห้องครัวเยอะมากเกินไป แล้วก็เอาพริกหยวกใส่แล้วก็เอา ซอสใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาพริกเผ็ดใส่ทีหลัง ก่อนที่จะเอาใบกะเพราลง สังเกตดูว่าเวลาเราคนอะ เราก็จะเอา ตั้งแต่ทัพพีสีส้มๆนี้ค่ะ ที่มันเป็นยางใส่ ตอนนี้ก็จะเสร็จละกับข้าว ตอนเช้า สำหรับมื้อเช้าที่ทานได้2ท่านนะคะทำแค่วันต่อวัน เราจะไม่ทำทั้งวัน เราจะไม่ทำแบบเผื่อกลางวันด้วย ทำแค่กินตอนเช้าเท่านั้น อันนี้คือเด็ดใบกะเพราใส่ล้างเสร็จแล้วก็มาเด็ดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นคนที่ชอบกินใบกะเพราเยอะก็ใส่เยอะ ใครกินน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ใครชอบแค่กลิ่นเฉยๆ หรือว่าใครชอบกินใบมันด้วยก็ใส่เยอะๆได้แบบตามใจชอบของเราเลยค่ะ ใบกะเพรานี้เราก็ปลูกมาเองนะคะ ปลูกเองที่บ้าน หม้อใบนี้ดีมากเลยนะคะ คือใช้ได้ทุกวันอะ กลางคืน ตอนเย็นก็ใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะทอด อย่างเช่นพวกปลาทูเนี่ย เราก็จะไปใช้ ข้างนอก เพราะว่าเราจะพยายามกินปลาทูแค่ตอนเย็นเท่านั้น แต่ตอนเช้าเนี่ยถ้าเกิด ฝนตกหรือว่าเร่งรีบอะ เราก็จะทำอย่างอื่นทาน อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว ผัดสักพักก็เสร็จแล้ว คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะทำเมนูอะไรอีก ด้วยหม้อใบนี้ หม้อใบนี้ดีมากเลยนะคะ เช้าๆอ่ะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปหน้าเอาไว้เจอกันใหม่ดูว่าเราจะทำเมนูอะไร เป็นการทำที่ง่ายมาก ตอนนี้ก็จะไปตักข้าวเนาะ ไปตักข้าว เสร็จแล้ว จัดใส่จานไว้ เอาไว้กินตอนเช้า จานนี้ก็จานแรกของแฟนเขาไม่กินผักเนาะ ก็จะเอาให้เขาแค่หมูแล้วก็ไข่ แต่ส่วนของเราก็จะมีหมูด้วย แล้วก็มีผัก มีอะไรผักสีเขียวด้วย ก็จะห่อไปที่โรงเรียน แต่ส่วนแฟนก็จะกินที่บ้าน ก่อนไปทำงาน แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าใหม่จ้า